เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักค่ะสำหรับครอบครัวเมฆราตรีนะคะที่พอมีวันหยุดหรือเวลาว่างตรงกันเมื่อไหร่ก็มักจะชวนกันมาเข้าวัดทำบุญถวายสังฆทานอยู่เป็นประจำค่ะอย่างเช่นในวันนี้นะคะวันเข้าพรรษานางแบบสาวเก๋ชลดาเมฆราตรีค่ะก็ได้โอกาสดีนะคะชวนคุณแม่น้องชายและว่าที่น้องสะใภ้ค่ะมาทำบุญถวายสังฆทานและจตุปัจจัยนะคะกันที่วัดด่านย่านพระราม 3ค่ะซึ่งครอบครัวเมฆราตรีบอกนะคะว่าการได้มาทำกิจกรรมโดยเฉพาะการทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมร่วมกันนั้นก็จะทำให้เรามีสมาธิสติในการยั้งคิดนะคะแล้วก็ถือเป็นการสานสัมพันธ์ครอบครัวให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
คือมันเป็นโอกาสหนึ่งที่พวกเราหยุดด้วยกันหมด แล้วก็มีโอกาสใช้เวลาร่วมกัน ใช้เวลาที่มีคุณค่าร่วมกัน แล้วก็ครอบครัวจะเหมือนทำดีร่วมกันบ่อยๆเข้ามันจะกลายเป็นนิสัยเพราะนิสัยที่ดีเราสร้างต่อไป มันก็เราก็จะเป็นคนดีของสังคมที่พัฒนาสังคมได้ต่อไปครับ
ใช่
เวลาจะทำอะไรก็ต้องคิดค่ะแล้วก็ต้องมีสติก่อนที่จะทำทำรู้สึกดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ก็พระอาจารย์สอนพวกเราไว้นะคะว่าถ้าเกิดสติมาเนี่ยปัญญาจะเกิดเวลาทำอะไรเนี่ยเราจะได้ยั้งคิดยั้งทำสิ่งอะไรที่เราทำแล้วรู้สึกว่าตะกิดตะขวงใจเนี่ยจงเชื่อไว้เลยนะคะสิ่งที่เราจะทำนั้นคือไม่ดีแล้วคือผิดแล้วเนี่ยก็เราจะได้ยับยั้งชั่งใจเรียกว่าทำความดีละเว้นความชั่วแล้วก็จิตใจเราก็จะผ่องแผ้วผ่องใสมากยิ่งขึ้นค่ะ
ธรรมะถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิตในการคิดนะคะต้องมีสติทุกครั้งก่อนตัดสินใจจะทำอะไรนอกจากนี้ค่ะครอบครัวเมฆราตรีก็ยังขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนชาวไทยทั้งหลายนะคะมาร่วมกันทำบุญทำความดีไม่ใช่แค่วันพระหรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเท่านั้นค่ะ
อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องรอให้ถึงวันสำคัญทางศาสนาก็ได้นะคะอยากจะบอกว่าเรามีศาสนาพุทธเนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจแล้วก็พวกเราก็โชคดีมากๆซึ่งศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาแห่ง เหตุผลนะคะแล้วก็เป็นศาสนาทางวิทยาศาสตร์ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ว่าจริง
เนี่ย พิสูจน์ได้ว่าปฏิบัติแล้วไปถึงจริงๆ
นะคะ อา ค่ะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
มีอยู่ มีอยู่จริงๆ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับอย่างที่บอกแล้วนะคะเราทำเหตุไว้อย่างไรนะคะผลก็จะออกมาเป็นอย่างนั้นนะคะอยากจะเชิญชวนชาวไทยทุกท่านนะคะก็อย่างที่เขามีแคมเปญกันมาเยอะแยะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะคืองดเหล้าเข้าพรรษาอย่างแรกนะคะคือจริงๆแล้วถามว่าในพุทธศาสนาเนี่ยในพระไตรปิฎกท่านได้กล่าวไว้หรือเปล่าจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าท่านไม่ได้บอกว่างดเหล้าอะนะคะแต่ท่านบอกเฉยๆว่างดสิ่งที่ทำให้เรามึนเมาและขาดสติเพราะเราขาดสติแล้วเนี่ยเราทำอะไรโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ และความผิดพลาดเนี่ยก็จะเกิดไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ
หลังจากไหว้พระทำบุญถวายสังฆทานแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่จะทำให้ทานอิ่มใจค่ะด้วยการไปให้อาหารปลานะคะพี่เก๋ก็เลยชวนครอบครัวค่ะไปให้อาหารปลากันต่ออีกด้วยนะคะ
จากเงื่อนไข
และก่อนจะลากลับบ้านค่ะพี่เก๋ก็ยังบอกว่าอยากให้ทุกคนนะคะใช้วันหยุดที่เหลือให้คุ้มค่าค่ะกับครอบครัวอย่างมีความสุขค่ะ